มหาราชนครราชสีมา มาเป็นวิทยากรให้ความรู้ในวันนี้ ซึ่งท่านเป็นบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ เชี่ยวชาญในการถ่ายทอดความรู้ ในการป้องกันโรคเอดส์เป็นอย่างดี
เก้ากันมากขึ้นแต่โรคเอดส์ ภาวะปัจจุบันนี้โรคเอดส์ยังเป็นภาวะที่กระทรวงสาธารณสุขยังต้องดูแลต่อไปแล้วก็ ครั้งต่อไปนี้ก็ต้องมีการรณรงค์ในในเรื่องโรคเอดส์มากยิ่งขึ้นเพราะอุบัติการจากการที่มันเกิดในวัยทำงานกลับกลายเป็นวัยเด็กนักเรียนการตลอดตลอดเวลาเพื่อที่จะมารักษาตรงนี้เนาะ วันนี้อาจจะขลุกขลักนิดหน่อยนะคะแต่ว่าก็ดีใจดีใจที่ได้พบบุคลากรของเราและก็ดีใจที่หลายๆคนยังรู้ว่าวิธีการป้องกันที่ดีที่สุดคืออะไร ทำให้
ครับก็ได้ความรู้กันไปมากมายนะครับก็เชิญท่านผู้ปกครองพันธ์ได้มอบ ค่าตอบแทนวิทยากร ลำดับต่อไปก็ขอเรียนเชิญท่านผู้
ในการดูแล เพราะฉะนั้นช่วงนี้จนถึงเดือนหน้าเนี่ยก็จะมาจัดระเบียบบ้านพักกันนะครับเรื่องความสะอาด เรื่องต่างๆเรื่องสิ่งอุปกรณ์ที่ชำรุดอะไรต่างๆก็มาดู และตรงบ้านพักก็จะเรียบร้อยนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็ขอความร่วมมือกันนะครับช่วยช่วยกันนะครับซึ่งหน่วยเราเนี่ยก็ดีอยู่แล้วนะครับยอมรับว่าดีอยู่แล้วผมว่าแนวเนี้ยนะครับก็ เคยคุยแล้วในที่ประชุมกำลังพลในหน่วยนะครับซึ่งคุณภาพชีวิตมันอาจจะไม่ได้เพราะว่า ก็เห็นอยู่นะครับเทปูนในส่วนของบ้านพัก บ้านพักเราคิดว่าไม่มี ขโมยมีไหม ไม่เคยได้ข่าวไม่มีเนาะอันนี้ไม่มีก็ไม่มีเนี่ยเป็นเรื่องชะล่าใจนะครับอันนี้มีหลายคนก็ข้างในบ้านขโมยขโมยสิ่งของมีค่าดีกว่านะครับแล้วก็ ทั้งทั้งที่ขโมยมีความเชี่ยวชาญชำนาญมากใช้เวลานิดเดียวก็ พอครอบครัวออกไปแป๊บเดียวขโมยเข้าหลังในครอบครัว เขาออกไปข้างนอกชั่วโมงมันก็ดูว่ามันจะเอาอะไรนะครับ ไอ้คนระวังก็เฉยๆไม่สนใจระวังของแล้วนี้ก็ ถ้าพวกเราอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนี่ผมมองเรื่องเรื่องการรักษาความปลอดภัยเราก็ช่วยๆกันนะครับอีกเรื่องนึงการอยู่ร่วมกันในในในสังคม อย่างเรื่องผมไม่ยกตัวอย่างเรื่องใกล้ตัวผมแล้วกันเรื่องบุคคลใกล้บ้านผมเนี่ยนะครับ เอ่อไม่ใช่เทศกาลรื่นเริงก็รื่นเริงนะครับ รื่นเริงจนมากเกินกว่าเหตุนะครับทางมากผมอย่าให้มีนะครับอย่าอย่าเรานั้นช่วยกันนะครับ อีกอันหนึ่งในเรื่องของที่ทาง นะครับที่ห่วงใย บางคนเรื่องของการกู้เงินนะครับมีการไป
นี้จะขอแบบขอความอนุเคราะห์ว่าไปพิจารณาได้ไหมคะว่า สองบ้านกับน้องอาเขาที่อยู่ข้างๆกันนะคะ ที่ว่าทหารช่างเขาไปทำท่อระบายน้ำแล้วมันมันไม่ไหลอะค่ะ
อืม
มันค้ำกันแล้วก็ท่วมบ้าน ก็เลยทนไม่ไหว
อืม
บอกจ่าสายันไปเขาก็ไม่ยอมไปแจ้งหน่วยให้ว่ายังไงก็เลยพากันไปจ้าง ช่างข้างนอกกับอาเขามาทำเองอะค่ะ
อืม จากเป้าไม่ไปบอกแต่นี้ผมทุกครั้งที่ทำงานเนี่ยผมผมพูดก่อนนะผมทุกครั้งในหาในสิบเนี่ยผมจะบอกว่าทุกครั้งที่ทำงานต้องไปดูหน้างานก่อน นะครับ ต้องดูหน้างานก่อน อันไหนที่หน่วยพอจะดำเนินการทำไม่ได้ก็ทำให้ แต่ไม่ใช่ ไปทำแล้วมาเบิกเงินกับหน่วยเนี่ยไม่ใช่ นะฮะ
สองหน่วย ไปทัศนศึกษาที่ฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรี แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือ วังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งมีจำนวนสองวัน แล้วก็พักแรมหนึ่งคืน ก็รายละเอียดตามจอภาพนะครับ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นั้นก็จะมีสองผัด ผัดที่หนึ่งคือวันที่สิบหกถึงสิบเจ็ดกุมภาพันธ์ห้าหก ผัดที่สองก็คือวันที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ห้าสิบหก ก็จะมีหาดนะครับมี หาดนางรำ ก็มีฟาร์มปลากระตุมสัตหีบ หลังจากนั้นก็จะมีการที่จะมีเรือร่วมหลวงจักรีนฤเบศรนะครับซึ่งก็อยู่ที่
จากที่ ท่านได้เสนอให้จัดไปเที่ยวที่ทะเลนะครับผมก็เลยเสนอว่า น่าจะมีอีกวาระหนึ่งคือเป็นป่าภูเขาบ้างนะสองทางนะครับคือไปทะเลตามที่ผู้หมวดสุวรรณได้ชี้แจงกับ ไปเที่ยววังน้ำเขียวนะครับรับรองเรื่องยศนะครับเราจะไปแบบสนุกสนานไปแบบชัวร์ชิงฉับนะ ก็จะมีสถานที่ที่น่าสนใจอยู่หลายที่นะครับ